อีกคำถามหนึ่งก็มี นะผู้ถามมาบอกว่าเคยได้ยินครูบาอาจารย์พูดครับว่าสมาธิที่จะนำไปสู่พระนิพพานคืออุปจารสมาธิอันไหนถูกกันแน่ ครับท่านบอกว่าคณิกะสมาธิ ก็คืออุปจาระคืออัปปนาแล้วกัน เอ้ยไอ้คณิกะสมาธิกับอุปจารสมาธิ นะ คราวนี้เรามาวินิจฉัยวินิจฉัยกันว่า ขณะคณิกะสมาธิเนี่ยสมาธิธรรมชาติ ลักษณะนั้นเป็นสมาธิธรรมชาติถ้าสมาธิธรรมชาติเนี่ยสมมติว่าเราฟังใครพูดเนี่ย เราฟังเขาบรรยายธรรมเนี่ยเราก็สอดเราก็สอดสติของเราฟังคำบรรยายจนกระทั่งมันจะ ถ้าสติสมาธิของเราเป็นธรรมชาติในการฟังแล้วทันทันปัจจุบันนั้นโดยไม่ฝืนแล้วก็มันจะฟังแล้วจะมีความรู้สึกว่าเข้าใจทันที แต่ถ้าสมมุติว่าเราจ้องจะฟังฟังแล้วบางทีในสมาธิมันมากเกินไปในระหว่างที่เขาพูดเนี่ยเราเกิดใจของเรารวม สงบขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงภายนอกนั้นเป็นอัปปนาสมาธิอุปจาระอัปปนานี่มันไม่เข้าใจแล้วมันเป็นสมาธิตั้งมั่นเป็นอัปปนาสมาธิ การปฏิพานเนี่ยสมาธิแบบตั้งมั่นเนี่ยมันก็เขาจัดได้กิเลสขนาดกลางแค่นั้นเองอัปปนาสมาธิ ถ้าพวกของ ที่ละเอียดแล้วเนี่ยจะต้องถอยออกมาเป็นคณิกะสมาธิ เพื่อเป็นการประหารและผ่านเลยผ่านเลย แต่ว่าไอ้คณิกะสมาธิอุปจาระอัปปนามันอาศัยกัน บางครั้งคณิกะสมาธิมันเข้าไม่ถึงมัน แส่สายไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์อายตนะภายนอกมากเกินไปเนี่ยถึงเราจะใช้พยายามฟังพยายามอ่านยังไงก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าตาเราดูหนังสืออยู่หรือหูเราฟังครูบาอาจารย์อยู่ฟังแล้วเราก็ ตาเราดันไปมองอย่างอื่นหรือตาเราดูหนังสืออยู่พออ่านไปก็คิดเรื่องอื่นไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงจะสอนว่าให้มีคณิกะสมาธิสมาธิธรรมชาติเนี่ยเวลาอ่านแล้วก็ให้มีสติให้เท่าทันปัจจุบันเนี่ยมันจะเข้าใจความหมายเป็นปัญญาทางโลกิยะ ในหลักการหลักการของพุทธศาสนาเนี่ย ปัญญาทางพุทธศาสนาคือการเห็นความเกิดดับของรูปนามนั่นเอง ลักษณะนั้นแล้วก็การเกิดดับนั้นมันมีทั้งนั้นเริ่มตั้งแต่กับฝ่ายโลกิยะจนกระทั่งเข้าสู่โลกุตระ เพราะนั้นการที่เห็นความเกิดดับเนี่ยเป็นตัวปัญญาของรูปนามแต่การที่ทำจิตให้สงบนี่เป็นสมาธิ ในการที่เราดูความรู้สึกจึงได้เอาความรู้สึกเป็นอารมณ์ก็มีสัมปชาโนอาตาปีมีความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนสัมปชาโนก็คือมีสัมมัญญะสติมามีสติ วินัยโลเกอภิชาโทมนัสโทมนัสสังพึงนำความยินดียินร้ายในโลกนี้ให้พินาศ ความยินดียินร้ายนี่มันเกิดขึ้นเพราะอุปทานนั่นเอง เพราะมันมีกิเลสตัณหาอยู่ ลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทำลายอุปทานแล้วขัดด้วย ข่มนะข่มด้วยไอ้ ล้อมกรอบด้วยศีล ข่มด้วยสมาธิ ตัดให้ขาดด้วยปัญญา ลักษณะนั้นปัญญานะเป็นปัญญาทางโลกเนี่ยถ้าเราศึกษาอะไรภายนอกเราศึกษาเรื่องต้นไม้เราก็รู้การติดตาต่อกิ่งเอาติดแล้วตายติดแล้วก็ค่อยๆรอดมันเป็นเพราะอะไร เพราะอากาศก็ดีหรือความชื้นก็ดีหรือว่าความคมชัดหรือเชื้อโรคก็ดีอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เกิดปัญญาพอทำได้สำเร็จยังเป็นปัญญาทางโลกโอ้ติดตาได้สำเร็จแล้วมันเป็นปัญญาทางโลก มันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์แต่มันเป็นทางคลายทุกข์แก้ไขสถานการณ์ให้ขันธ์ห้านี้อยู่รอดได้ ก็เนี่ยเราถ้าสมมุติว่าเราเป็นปัญญาพุทธศาสนานี่ไม่ต้องการให้มันมาเกิดอีกก็คือต้องละอุปทานขันธ์ทั้งห้า ในระหว่างที่เรามีสติอยู่ในฐานสติสัมปชัญญะอยู่ในฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีธรรมก็ดี เป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าไม่งอนแง่นคอนแคนนี่เรามีความชัดเจนและต่อเนื่อง ในชัดในความรู้สึกเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆละทั้งศีลสมาธิเป็นปกติแล้วก็สมาธิตั้งมั่นข่มกิเลสที่จะซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนเนี่ยให้อยู่ในระดับ สงบแล้วก็มันก็จะดู ระดับปานกลางผ่อนสติมาก เพ่งสติมากผ่อนสติขึ้นมานะสติอ่อนเกินไปเราก็ดู ที่มันจะดูเนี่ยถ้ามันอ่อนเกินไปก็ไม่ชัดถ้าถ้าเพ่งเกินไปเนี่ยมันก็ไปข่มทับสภาวะ ถ้าดูให้เห็นความรู้สึกก็ดูแบบผ่อนวางเดี๋ยวก็กำหนดพอมันผ่อนวางไปบ้าง มันเบาสภาวะเบาเราก็กำหนดเจริญสติให้คมชัดขึ้นมาเพิ่มกำลังสติสมาธิ จนกระทั่งมันคมชัดคมชัดขึ้นมาเนี่ยเราก็ดูแบบผ่อนวาง ดูไปเรื่อยๆเราประคองอย่างนั้นในอิริยาบถต่างๆไปนั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเนี่ยเกิดขึ้นเนืองๆก็ผู้คนผู้ใดมารู้แจ้งชัดซึ่งธรรมะใจเต้นแน่นเครียดโล่งเนี่ยเกิดขึ้นเนืองๆนะ แจ่มชัดด้วยนะเกิดขึ้นเนืองๆบุคคลผู้นั้นเมื่อรู้ความนี้แล้วควรเจริญไว้เนืองๆจะนั่งก็ดีนอนก็ดียืนก็ดีเดินก็ดีเนี่ยจะต้องคมชัดต่อเนื่อง ถึงจะก้าวหน้า ลำพังแค่ดูแบบสบายๆนั่งผ่อนวางสบายเนี่ยมันเป็นการสังเกตผล ถ้าจะให้ก้าวหน้าก็ต้องสำรวมสติลงที่สัมปชัญญะ จนกระทั่งมันได้สติสมาธิที่แนบแน่นเข้าไปจนกระทั่งขึ้นมาชัดเจนเหมือนขึงสายพิณนะหย่อนเกินไปก็ไม่ไม่เพราะตึงเกินไปก็ไม่ดีขาดสายพิณขาด นะถ้ากลางๆ ปุ๊บสายพิณจะเสียงดังออกมาเพราะเลยนี่ก็เหมือนกันการเจริญสติเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจริญถึงขั้นอัปปนาสมาธิแล้วอัปปนาสมาธิไปข่ม ทำให้ไม่เห็น นะไม่เห็นสภาวะความรู้สึกแต่ถ้าผ่อนมาดูผ่อนลงมาหน่อยเนี่ยความรู้สึกจะปรากฏขึ้นมาชัดเลย แต่ถ้าปล่อยวางทางภายนอกไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์อายตนะภายนอกเนี่ยไอ้ความรู้สึกนี่ก็ค่อยๆหายเหมือนกันจนกระทั่ง นะสติทรงตัวอยู่จนกระทั่งขาดสติไปอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ เพราะนั้นจะต้องสำรวมให้อยู่ภายใน การเจริญ จะเป็นสมาธิขนาดไหนก็ช่างให้มีสัมปชัญญะเป็นตัวชี้เป็นมิเตอร์ ว่าถ้าเราเห็นสภาวะความรู้สึกเกิดขึ้นในใจเต้นเนี่ย นะเกิดขึ้น แล้วเราประคองดูแบบผ่อนวางแล้วก็ดูให้ละเอียดดูทรงอารมณ์นานจนกระทั่งมันชัดเจนขึ้นมาเองโดยไม่กดทับ มันจะประกอบได้อย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเราไปกดทับเพื่อสภาวะหายแต่แล้วผ่อนว่างเกินไปมันคิดฟุ้งซ่านไปทางเรื่องอื่น เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ เพราะนั้นเราสำรวมสติมาอยู่มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งมีถ้ามันมีใจเต้นเป็นที่เกาะที่พึ่งอยู่จนกระทั่งมันคมชัดคมชัดแล้วก็ประคองในอิริยาบถต่างๆในนั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูด มีสัมปชัญญะมีสติในอิริยาบถต่างๆแล้วก็ประคองมาดูนั่งดูใจเต้น เดี๋ยวเราก็ยืดหลังตรงบ้างเดี๋ยวเราก็ผ่อนเอียงบ้าง นะเอนบ้างอะไรแต่มีอะไรให้มันมีสติสัมปชัญญะมีสัมปชัญญะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติโดยชัดเจนและต่อเนื่อง บุคคลผู้นั้นเมื่อรู้ความนี้แล้วควรเจริญไว้เนืองๆแค่นั้นเอง นะ อันนี้เป็นทางไปนิพพานนะต้องมีสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดียินร้ายทิ้งไปในอุปทานขันธ์ทั้งห้าไม่ว่าหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม เรื่องจะทิ้งไปเรื่อยเรื่องอายตนะภายนอกเรามาปฏิบัติมีตนมีธรรมมีเกาะที่พึ่งแล้วคราวนี้ถ้าเราปฏิบัติธรรมเนี่ยหนักไปทางจิตมากเกินไปเพ่งมากเกินไปสภาวะหาย น้อยเกินไปสภาวะก็ไม่ชัดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเจริญสติสมาธิ นะให้อยู่ในระดับปานกลาง นะจะเอาฐาน อัตตาเป็นที่ตั้ง แต่อย่าให้สัมปชัญญะหายนะเมื่อสัมปชัญญะชัดแล้วก็น้อมสติไปที่สัมปชัญญะ จนกระทั่งให้ชัดในสัมปชัญญะเข้าไป มันจะเป็นตัวผ่านจากหยาบไปสู่ละเอียดแล้วมันจะละกิเลสได้จริงๆทำแล้วถึงจะรู้ เพราะนั้นสมาธิที่จะนำไปสู่นิพพานก็คือขณิกะสมาธินั่นเอง ส่วนอุปจาระอัปปนาสมาธิเนี่ย มันสิ่งเป็นเป็นสิ่งประกอบ ถ้าเข้าอุปจาระอัปปนาแล้วมันไปหลง พวกอิทธิฤทธิอิทธิเดช อันนั้นไม่ถูกทาง แต่บางคนมันจะไปหลีกเลี่ยงกับพวกนี้ไม่ได้ในระหว่างที่เราเจริญสติสัมปชัญญะเพื่อไปพระนิพพานเนี่ยสัมปชัญญะสติสองตัวไปนิพพานเนี่ยมันต้องไปผ่านฌานบางคนบางท่าน บางคนก็ชั้นหนึ่งบางคนก็ชั้นสองบางคนก็ชั้นสามบางคนก็ชั้นสี่หรือมีบางคนก็มีอารูปฌานเข้าไปด้วย เพราะนั้นจะไปนิพพานต้องละทิ้งให้หมด ถ้าคนไม่มีวาสนานิสัยในเรื่องฌานสมาธิก็เจริญสติสัมปชัญญะไปเลย เพราะสมาธิเนี่ยต้องการไอ้ที่เป็นสมาธิเห็นความเกิดดับแค่นั้นเอง จะเป็นคณิกะสมาธิ เป็นเอกคตาจิตในความเกิดดับนั้น ไม่ใช่ไปกดทับจนกระทั่งหาย หวังว่าคงจะเข้าใจนะคณิกะสมาธิเป็นสมาธิธรรมชาติต้องทำสภาวะให้เกิดเป็นธรรมชาติแต่ก่อน นะ แล้วก็เราประคองอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันชัดเจนและต่อเนื่องแล้วก็ให้ดูให้ชัดในชัดเข้าไป แล้วก็ตามไปเรื่อยๆอย่างนั้นนั่นแหละ แต่คนที่มีวาสนามีฌานก็ไอ้พวกฌานก็จะมาปรากฏทับแต่เราก็อย่าไปหลงมันแล้วกัน ให้สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าที่ระลึกก็มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วในที่สุดมันก็ดับไปเกิดพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้างภายนอกบ้างเป็นทั้งภายในภายนอกบ้าง นะ เวทนาจิตธรรม ภายนอกบ้างภายในบ้างเป็นทั้งภายในภายนอกบ้างเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเห็นบางสิ่งบางครั้งมันก็ดับไปบางทีก็เห็นทั้งคำเกิดดับ นะพร้อมกันก็มี เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ดูสติสัมปชัญญะไปแค่นั้นเอง